ฉอก แตกกลางทางเหรอ ไม่แตกอ๋อแตกช่างมันของแค่นี้
แปลกๆอยู่นะ
โอ้โหเรือเรือน้ำมัน ปั๊มไหนก่อน
ได้หมด ไม่เราขี่ไปเราจะโดนยิงไหมถ้าขี่ เอ ที วี โอกาสโดนยิงตายยกยกคันน่ะ ถ้าเอารถยนต์ไปโอกาสรอดยกคัน เนี่ย เปรียบเทียบ
รถยนต์มันไม่มีคันว่าง
กันแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปเลดบ้านวันเลดน่ะ
จัดไป
เจอบ้านเป้าหมายแล้วเลดด้วยบาเลตกำแพงแตกแน่
ที่ระเบิดเราเยอะ
กำแพงไม้
คอมไฟเราเยอะ
กำแพงไม้เลยพี่ ถ้าเราไม่อยากแตกเราก็ ทะลุป่าก็ได้นะพี่
ใช่วิ่งทางป่าเอาก็ได้ ไม่ต้องกลัว
เอ ที วี มันคล่องอยู่แล้วในป่า แถม คุมแดงอย่างเงี้ยรถไม่พัง สบาย เติมปั๊มไหนพี่
ทีสามอยู่เลย เอแซสามอยู่เลย
แซดสามเนาะเกาะเอาเนาะ เราไม่ไปปั๊มไม่ไปปั๊มนู้นเนาะเรามาท่าเรือเอาเนาะ
ใช่ ได้ได้
ที่เราเอาทูบ็อกอะเกาะได้แป๊บเดียว
มีถังอยู่เลย แต่ว่าผีมันเยอะอยู่แล้วต้องไป
เอาแล้วออกข้างนอกแล้ว
ปลอดภัยครับ
โชคดี โชคดีมีชัย
ได้ของเอามาแบ่งกันด้วย
ไม่ได้เอาไข่ไปด้วยเนี่ย ระเบิดทิ้งอย่างเดียวรถอะ
เอาเหรอ
หลุดแล้ว
จับยิงเฉยๆนี่บอกพี่
หลุดแล้วเหรอ
ยิงแล้วก็หนีเฉยๆนี่บอก
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ไม่ได้ยิงหนีแล้วยิงล้างบาง
กะระเบิดทิ้งเลย
ยิงล้างบางวะ
ระเบิดทิ้งเลย มาละ มาขับเลย มีเดียมอยู่ใช่ไหม
จำไม่ได้ว่าอัพอะไรมา
เดี๋ยวก็รู้
ดูกัน
เดี๋ยวก็รู้
เบสิก
เบสิกอ่ะ
จะบอกว่า ไม่มีผีด้วยไอ้เหี้ย
ผมขึ้นไปดูปืนก่อนนะ
อยู่ไหนกันครับ <coughs> อยู่ไหนกัน
อยู่ท่าเรือครับ ท่าเรือไอ้นี่
เอาเรือแซดสาม
แซด สาม ที่บอกมาเอาทูบ็อกบ่อยๆอะ
อ๋อ
รถไหลเองรถรถ
เออที่ทำแผลไม่ได้เอามาเลยพี่ กะแบบไม่เจ็บเลยใช่ไหม ไม่เจ็บไม่ปวดเลยใช่ไหม
เนาะยิง หาเอาแถวนี้ที่ทำแต่เอาเสื้อเอาเสื้อ หาดอกเสื้อแถวนี้มัน
ผมไม่เอาอะ ผมอยู่ไกล ผมไม่ได้ชาร์จ
ชาร์จแล้วไม่เคยได้กลับหรอก
เฮ้ยครับ ทำไมจะไม่กลับ
ไปดูน้ำมันก่อน
อาหาร เอา ดับอะไรเอ่ยวันนี้ Mac เอส วี ดี แล้วก็ปืนกอก ไม่เอา
เก็บจากบ้านหน่อยไหม
เยอะนะ Mac เอส วี ดี ผมอะ สุดขาแล้วหนึ่ง
โดนผีตบเหรอ
ไม่ ผมโดด ไป เติมยังพี่
เรียบร้อยเรียบร้อยเต็มแล้ว
go go
ที่กอกเข้ามาอีก ไปไหนดีเลือกเป้าหมายเลยหรือไปดักลงปูน
เป้าหมายเหรอ
ลงปูนไปตอนนี้คนเยอะวะ
เขาสร้างอยู่อะตอนเนี้ย
ถ้ามาทางนี้ผีมาจอดแล้ว
อุ้ย
เอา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  เก็บไม่
ปิว
เหี้ยบ้านคน
ไหน
ข้างหลังนี่ตรงโบสถ์
เออว่ะ โบสถ์
คนเยอะแน่ทางนี้
แสดงว่า เอ สี่ มีบ้านคน แล้วก็ประภาคารก็มีนะ บ้านคนอะ
เราไปตรงไหนดีขึ้นเนี่ย เราต้องมาหาที่จอดรถกัน
Nations.
เราไปดักปั๊มน้ำมัน เอ สี่ แล้วอะ
ได้หมดพี่ ไปเลย
เราต้องไปตรงพาปาคารตรง เอ สี่ แล้วยิง เอ้ยไม่ไม่ต้องไปตรงขอบไปตรงขอบเนี่ย โคตรเยอะ
ยึดเค บ้านโบสถ์ ดักบ้านโบสถ์ได้ไหม
ดักมันออกมาจากตรงนี้แหละ ยิงถึงไง
ใช่
มองไม่เห็นอยู่ดีนะ
ไกลเกินใช่ไหม
ไม่ใช่ต้นไม้เยอะ
เราอะมองเห็นมันชัดอยู่นะ
ไม่ใช่
เนี่ยโล่งๆเลย ถ้ามีคนวิ่งเล่นข้างบนน่ะ ได้ยิงอยู่
แย่ไป
อุ้ยระเบิด
อุ้ยเป็นนี่
เหยียบระเบิดในป่ายังมีระเบิดอ่ะคิดเอา
เชี่ย
<laughs>
โอ้ โอ้ยกวนตั้งใจ ทำไมกูจะเห็นล่ะเนี่ย
เฮ้ยเกิดใกล้พี่เกิดใกล้เกิดใกล้
อยู่ใช่ไหม
แต่รถอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ตรงไหนวะ
แต่เกิดใกล้อยู่
ลองขับนะ
ดวงดีจัด
โคตรดวง
อยู่ไหนวะ อยู่แถวนี้นะ
เราขี่ขึ้นมาจากบ้านโบสถ์นิดเดียว
ใช่ เพราะว่าเลยเนินมานิดเดียว
อืม
แล้วก็ตูม
รถระเบิดเปล่าวะ ลงคิดว่ารถมันระเบิดเปล่าวะ
เห็น ผมเห็นปืนละแต่ไม่เห็นรถ
ตรงไหน
พี่เอา เอ เค มาใช่ไหม
ใช่โอเค
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับผมเนี่ย
ว่ารถอยู่ตรงนั้นแหละ รอพี่แป๊บนึงเห็นศพพี่ไหม
ไม่เห็นพี่ ศพหาย
ศพน่าจะติดรถไป
นี่ไงศพเห็นแล้ว
รถน่าจะอยู่แถวนั้น
ในพุ่มเลย
พี่ก็ผ่านตรงนี้ทำไมพี่ไม่เจอวะ ของนนท์หรือของพี่อันเนี้ย
ของผม
เจอศพพี่นะ
ในชั่นผมพี่
ขึ้นนะ
ปืนไป เสื้อขาดมาแล้วมีที่ซ่อมไหม
มีอยู่เราไม่มีที่ซ่อมรองเท้ากัน
รถหาย
ก็อยู่แถวนี้แล้ว
บึ้ม <laughs>
นนเหลือสี่อัน ที่ว่ารถมันน่าจะตกแถวนี้แหละ
พี่มีเกาะไหมพี่ซ่อมไหมเกาะ
มีทูบ็อกไหม
มีห้าสิบ
ที่ว่ารถน่าจะไหลตกพื้นเหรอตรงนี้
ซ่อมกระเป๋าไม่ได้เลย
มีทูบ็อก
ซ่อมแป๊บพี่
นี่แสดงว่าเรากำลังขี่ลงเนินนี้เหรอวะ ไม่เราขี่เราขี่ขึ้นเนินนี้เพราะบ้านหมดอยู่นั่น
ใช่ เอาทูบ็อกไป เหลือยี่สิบสามเอง
แสดงว่าเราขี่รถมันน่าจะไปข้างบนนี้แหละ
รถหาย
ยืนไกลๆกันนะเดี๋ยวเข้าพุ่มนะ รถมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่มันก็ไหลคืน ลงไปดูไหมล่ะ จะได้มาเด็ก
เอ้า รถหาย
แทงอยู่คืออะไร หรือว่ารถ
เจอรถแล้วเจอรถแล้วเจอรถแล้ว
ไหลคืนเหรอ เราขับไปไหนดีทีนี้ Where are you เหี้ยเจ็บเท้า โอเค
ไหนดิ ผ่านไม่ได้เลยพุ่มเนี่ย
เจ็บเท้า
ลงไม่ได้
ลงได้
มันบั๊กพี่ จอดไว้นี่เลยใช่ไหม
ใช่ แล้ววิ่งไปข้างหน้าไปทางปั๊มน้ำมัน วิ่งมา
บั๊กพี่
บักยังไง
รถบั๊กนั่นเนี่ย
บักกดออกดิ
จอดใกล้ต้นไม้เกิน
ดักปั๊มน้ำมันกันนะ
ปั๊มน้ำมันเหรอ
ใช่ปั๊มน้ำมันก่อนสนามบินคงไม่มีคนตั้งแต่
จัดไป พี่
อยู่ที่
พี่มีอะไรเคลียร์ไหม
ที่ไม่มีของไปปืนเลย
ผมมีผมมี ฟันเอา พักเหนื่อยก่อน เฮ้ยถึกจังวะ เคลียร์แล้ว
มันอยู่ไหน
กำลังตามไป ระเบิดพี่ไม่ได้เอามาด้วยเมื่อกี้
เหี้ยไม่ได้เอาระเบิดมาว่ะ ช่างมันปืนเลย วิ่งจับกับตักเงิน
ช่างมัน
ลืมเอาไว้ในรถ ที่เจอปั๊มเนี่ย ไม่ต้องมีคนมาดักก่อนเรา
แตก
ทำไมพี่เป็นคนดันน้ำมันใหม่เลยวะ สักสี่ทุ่มพี่ก็ไปแล้วทำงานต่อไป
โอเค ผมไปเหมือนกันอะงั้น
ได้เรามาทิ้งตัวให้กันก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยมายิง บนอยู่ไหน
กำลังวิ่งไปพี่
มีเนื้อไหมพี่มีเนื้อไหม ขอเนื้อไหม
เสียงไก่วะ ผมมีอาหารเยอะอยู่ ปั๊มอยู่ไหนพี่
พี่อยู่ข้างหน้า มาซูมดูมุมพี่
อ๋อเห็นละ
เห็นไหม
เห็นเห็น
มุมนี้เห็นไหมว่าซุ่มพี่นะ พี่จะเข้าไปใกล้
ผมขออยู่ไกลๆ เพราะว่าผมถ้าโดนแล้วก็แตกไปละ
นนท์มาอยู่ตรงนี้ก็ได้นนท์ตรงพี่ เห็นหมดเลย
ไกลไป
ใกล้อยู่แล้วมุมนี้ตรงนนท์
ไกลไกล
พี่จะไปอยู่นู่นข้างในเลย ของนนท์มีอะไรไหม ทิ้งผมนะ
ถังน้ำมัน ผมไม่มีที่ใส่นะ
ค่อยถือกลับบ้านเลย ค่อยถือเลยเลย
ตอนออกค่อยถือไอ้นี่เหรอ ค่อยถือใส่มือเหรอ
สะเดาะไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงพี่สะเดาะไม่ได้แต่มันมาสะเดาะหรือเปล่าทำไมล็อกมันหาย
แต่ว่าแต่ล็อกเลยเรือพี่ยังหายพี่เพิ่งสร้างเสร็จวันนี้
ถามแอดดิ
เรือมันหายได้
ล็อกหายแล้วเรือจะเหลือเหรอครับทีนี้
เห็นคนเห็นคน เห็นคนย่องไปพี่มาร์ค
ตรงไหน
ข้างหลังพี่
เลย
เอาไหมเอาไหม ชัดเลยนะ
ยิงเลยยิงได้ยิงเลย
โอเค
ยิงได้ ย้ายด้วยนะยิงแล้วอ่ะ
ตาย
ผมเนี่ยเงียบไหมพี่เห็นแต่ประกายแสง
ย้ายเลยพี่ย้ายเลย
รับย้ายรับ ไอ้นนย้าย
จากตรงนั้นอ่ะ
พี่ได้ยินเสียงคน ตายหลังพี่
ใช่
น็อตย้ายเลย
ย้ายเลยใช่ไหม
แต่เมื่อกี้พี่เห็นสะเก็ดไฟแต่ เดี๋ยวต้องมีคนดูหลังให้คนนึง
ชื่อยาวๆ
แล้วต้องมีคนดูหลังของดูหลังอีก เมื่อกี้พี่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
ไม่ได้ยินเลยเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงปืนเลย แต่ได้ยินแต่เสียงหมาเห่าอยู่ข้างๆเนี่ย สองตัวเนี่ย แห่แห่อยู่นะ
จักรยานหายวะ
อย่าขยับพี่
จักรยานขี่เองไม่มี
ย้ายแล้วไปมุมไหนวะทีนี้
เฮ้ยส่องข้างหลังพี่หน่อยพี่เหมือนได้ยินเสียงคน
เหรอ
ใช่ใช่ส่องหลังมาเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ได้ยินเสียงคานเนี่ย
ใส่กิลลี่กันไหมพี่
ไม่ไม่
ไม่ผมชุดส้มอ่ะผมอ่ะ
ชุดชุดดำชุดดำ
พี่ เรียบร้อยนะมันมันเปิดมันเปิดอันนั้นก็เรียบร้อยเลยนะ
แกมา
เปิดแกมมา
เนี่ยหมาเห่าอยู่ข้างๆกูเนี่ย
หาจักรยานไม่เจอว่ะ
เห็นเห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหม
ยังพี่ยังยัง เห็นเห็นพี่อยู่แต่ว่า ข้างหลังพี่นี่ ไม่เห็น
ไหนหมา
แป๊บแป๊บแป๊บ หามุมก่อน ใครบอกให้เปิดจุดก่อน ตายไปดิครับ
มันผ่านมาข้างหลังเนี่ย
มันย่องพี่
อยู่ไอสนามบินเหรอพี่
บีสองปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
อ๋อ
เจอ sniper มุมิเข้าไปกี่เมตรไม่รู้เมื่อกี้เดี๋ยวไปดูใน kill feed
เราเราเน้นยิงเราเน้นยิงไม่ต้องเอาของ
มาฆ่าคนครับ
ขอโทษที่วันนี้
นนท์อยู่ตรงไหนนนท์
พี่ไม่ต้องขยับเลยเดี๋ยวมันเห็นเพราะมันอยู่ข้างหลังพี่เมื่อกี้ มันต้องมีเพื่อนอีกแน่ผมว่ามันไม่ดักคนเดียวหรอก
ใช่
เอ้าผมหลุด
ตกใจนึกว่าโดนยิงมาเลย
เอาไงวะออกเลยไหม
แต่ เวลาเข้าไปแล้วมันจะโหลด
ออกเลยก็ได้
สี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ใช่พี่ว่าพี่จะไปทำรูปต่อแล้วเนี่ย
โอเคถ้างั้นออกเลย
พี่ปาระเบิดมือ
เฮ้ยเปิดจุดเลยเหรอ
ใช่ระเบิดมือเข้าไปในปั๊มดิ
พี่ไม่ไปรูทศพไม่นั่นเหรอ
ไม่ออกแล้ว
ออกเลยโอเค <laughs> ยิงแล้วออกว่ะกดตีนยิบไปเลย